ทำยังไงดีถ้าวัวไม่มีหญ้ากินเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเขาบอกว่าตามมาเลยเขามีวิธีแก้ไขแล้วปีที่แล้วเนี่ยหนักเลยนะคะปีที่แล้วก็แล้งก็ไปซื้อฟางอัดแท่งมา
เออๆ ครับ อืม อา อืม ครับ เออ
หมดไป สี่พัน แปดพัน นะคะเพราะว่าเขาขายแพงช่วงนี้เอาเป็นว่าปีที่แล้วเรียนรู้
โอ้ ๆแล้วทำไงต่อครับเนี่ย? อื ม ครับ
วางแผนเก็บหญ้าเอาหมักไว้กินค่ะให้วัวกินสรุปว่าประสบความสำเร็จก็เลยมาบอกกันค่ะเรื่องนี้มาจากที่บ้านไร่พรุที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังพี่พันนีพี่พันนีอายุห้าสิบห้าแล้วค่ะมีลูกเยอะวัวก็เยอะมีพื้นที่ว่างในการปลูกยางเนื้อที่ห้าไร่เอามาปลูกหญ้าพันธุ์ต่างประเทศไว้สำหรับเลี้ยงวัวของตัวเองค่ะมีทั้งหมดหกชนิดหญ้าเนี่ยคุณผู้ชมคุณสวิทย์ดู
เออ อืมครับ เออ อืมครับ อืม อืม
มันใหญ่โตได้ขนาดนี้แล้วเอ้า
โอ้ ๆ ครับเขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ย?
เออ ก็เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศเราก็ไม่เคยเห็นนะคุณสุวิทย์หญ้าเนเปียปักช่องหญ้าเนเปียจักรพรรดิแบบนี้เป็นเนเปียนรกจักรพรรดิด้วยนะเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเนเปียแคระหญ้ากินนี่สีม่วงหญ้าหวานอิสราเอลโอ้โหมันใหญ่โตกว่าหญ้าไทยเยอะเลย
อ๋อครับ อ๋อเนเปีย อืมครับ อา เออ ครับ
ปลูกเอาไว้เลี้ยงสัตว์ได้ตลอดหน้าแล้งปีนี้คือเขาเตรียมปลูกไว้ล่วงหน้าแล้วอ่ะมันปลูกนานนะคะปลูกไว้ตั้งแต่ตอนมีน้ำพอตอนแล้งปุ๊บมันเขียวพอดีเลย
เออๆ อืม เออครับ อา
ก็เลยเอาใส่รถอย่างเงี้ยค่ะเอามาบดบดบางทีก็เอาไปหมักไว้วัวก็เลยมีหญ้ากินตลอดทั้งปีเนื่องจากว่าลูกเยอะวัวเยอะก็แบ่งให้วัวแบ่งให้ลูกๆเอาไปเลี้ยงวัวด้วยนะคะปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข็ดเลยอ่ะ
อ๋อครับ เออ อา อา อื
คือพอวัวไม่มีหญ้ากินแล้วมันแล้งมากเกษตรกรทุกคนก็อยากจะได้หญ้าให้วัวกินเพราะมันแล้งทั่วถึงนะคะก็ไปซื้อฟางอัดแห้งฟางอัดเป็นสี่เหลี่ยมอะคุณสุวิทย์
มครับ เออๆ เออ อืม ครับ
ซื้อแล้วก็แพงค่ะก้อนแปดสิบบาทซื้อมาตั้งร้อยก้อน
เออ ๆ
แปดพัน
อา
แต่ถ้าเป็นราคาที่ซื้อกับเกษตรกรโดยตรงก็ก้อนละสี่สิบก็ยัง สี่พัน
อื
อยู่ดีเพราะฉะนั้น
ม ครับ
เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะปลูกหญ้าไว้ให้วัวกินซึ่งมันก็เพียงพอมีสวนมีไร่ปลูกปาล์มปลูกยางเอาแซมแซมไว้นี่นะวิธีการหมักหญ้าค่ะเอาหญ้ามาหั่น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 สับๆใส่ไปในถังแบบนี้แล้วเอาเกลือใส่
เออ อา อืมครับ เออๆ อาๆอ๋อครับ
แล้ววัวมันจะชอบค่ะเก็บไว้เท่าไหร่เท่ากัน หน้าแล้งก็ยังมีหญ้ากินดิฉันเคยไปคุยกับวัวมานะคุณสุวิทย์มันชอบมากกว่าหญ้าธรรมดาค่ะ
เอออ๋อเหรอครับรู้เรื่องนะ โอ้โฮ ผมเหมือนผงชูรสอะครับ คล้าย ๆกัน
เออ วัวที่ชอบเนี่ยเป็นวัวที่ตั้งท้องจะชอบกินของเปรี้ยว
ในน้ำหมัก เออเออ เออ ๆๆเออ
หญ้าเปรี้ยวมีวิตามินมีโปรตีนอะไรแบบเนี้ยืสูงกว่าหญ้าธรรมดาอีกวัวมันบอกมันชอบมากเลยค่ะ
อ ม เออ เออคุณ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง